สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาทะเลพัทยานะครับ ก็เลยจะมา test ไมค์ของเจ้าตัว ECM-B10 นะครับ ในสถานที่ outdoor ตามที่ได้สัญญากับทุกคนไว้นะครับ คลิปนี้จะเป็น EP สองสำหรับการรีวิวไมค์ ECM-B10 นะครับ อันนี้ผมเปิดโหมดที่รับเสียงด้านหน้าอย่างเดียวอยู่นะ เป็นแบบรับเสียงแบบ shotgun ไมค์นะครับ เป็นไงครับเสียงที่ได้นะครับ ด้านหน้าผมจะมีเสียงจากคลื่นทะเลตรงนี้ แล้วก็จะมีเสียงรอบๆบรรยากาศนะครับนี่ถ้าเกิดเอาไมค์ อี ซี เอ็ม มา vlog นอกสถานที่เนี่ยเสียงมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมเดี๋ยวจะลอง test ให้ดูทุกโหมดเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดแบบตัวของ low cut ให้ฟังนะว่ามันจะตัดเสียงทะเลไปได้เยอะไหม ตอนนี้ก็เปิดเสียงแบบ low cut แล้วนะครับ เป็นไงครับมันตัดเสียงคลื่นทะเลเยอะไหมเดี๋ยวลองหันหน้าเข้าทะเลดู เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดโหมดของเป็น noise cut ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เปิดโหมด noise cut แล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับผม เสียงที่ได้จะได้ประมาณนี้ นี่ระยะไมค์เนี่ยคือประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ เพราะว่าผมยืดสุดแขนเนาะใช้เลนส์ ยี่สิบสี่ จี เอ็ม นะครับ ถ้าเกิดอ่าทุกคนมีเลนส์ที่มันกว้างกว่านี้เนี่ยระยะไมค์มันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะเสียงที่ได้ก็จะดีกว่าเดิมนะครับเนี่ยถ้าเกิดถือแบบพับข้อศอกแล้วมีเลนส์สัก ยี่สิบ หรือ สิบสี่ เนี่ยก็คงจะได้เสียงประมาณนี้ อันนี้ผมมาที่ใกล้ทะเลแล้วเห็นไหมเปิดแบบ noise cut ด้วยเดี๋ยวกลับเป็นปกติก่อน อันนี้คือปิดแบบทุกอย่างแล้วไม่ใส่ฟิลเตอร์แล้วนะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะลองโหมดอื่นนะครับโหมดรับเสียงแบบด้านหน้าแบบกว้างๆดู ตอนนี้ผมเปิดโหมดรับเสียงแบบด้านหน้าแบบกว้างแล้ว ผมจำชื่อโหมดมันไม่ได้สักที เอาเป็นว่าด้านหน้าแบบกว้างนะครับ นี่เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้ เป็นไงบ้าง อันนี้ผมลองพูดจากด้านข้างนะครับ นี่พูดจากด้านข้าง เป็นไงเสียง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวลองเปิดแบบโหมด Omnidirectional ดูนะครับ ตอนนี้เปิดโหมด Omnidirectional นะครับ มันก็จะรับเสียงจากรอบทิศทางเนาะ เดี๋ยวจะลองหันกล้องไปทางด้านหลังดู อันนี้หันกล้องไปทางด้านหลังนะครับ เวลาพูดนะครับ ก็พยายามใกล้ไมค์ที่สุดนะครับ เพราะว่าพวกไมค์ shotgun เนี่ย มันจะรับเสียงจากบรรยากาศมาเยอะนะครับ ทำให้บางทีเราพูดไกลจากไมค์เกินไปเนี่ย เสียงมันก็จะรับได้ไม่ดีเท่ากับการที่แบบเราจ่อใกล้ๆไมค์แบบเนี้ย เออ บางทีเสียงเรามันก็จะโดนเสียงบรรยากาศกลบไปนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามพูดให้ใกล้ไมค์ที่สุดนะครับ แล้วก็พยายามใช้เลนส์ที่มุมกว้างที่สุดเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ใกล้ไมค์ให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับการใช้ไมค์ shotgun นะครับ ส่วนอีกตัวเลือกหนึ่งถ้าเกิดทุกคนอยากจะได้เป็นไมค์สำหรับ vlog ที่แบบอยากจะยืดสุดแขนแบบนี้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงนะครับ ก็อาจจะต้องดูเป็นไมค์ของพวกไมค์ wireless นะครับ ตัวนั้นก็จะช่วยในเรื่องของเสียงได้ดีกว่าการที่ใช้ไมค์ shotgun ครับ เดี๋ยวจะลองเล่นของเรื่องการลบเดซิเบลให้นะครับ เดี๋ยวจะลองปรับเป็นลบสิบเดซิเบลดู นี่ครับ ตอนนี้ก็ปรับเป็นลบสิบเดซิเบลแล้ว เสียงพูดมันยังได้ยินอยู่ไหม จะได้ประมาณนี้นะ ทีนี้จะลองปรับเป็นลบยี่สิบเดซิเบลดูนะครับ นี่ตอนนี้ลบยี่สิบเดซิเบลแล้ว ไหนฮัลโหลสิ
ฮัลโหลโอ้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  มีเอ็กโคด้วย
มีเอโคมีเอโคเนี่ยเสียงที่ได้มันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับเป็น เหมือนเดิมดีกว่าศูนย์เดซิเบลนะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้ รับเสียงทะเลเป็นไงบ้าง ส่วน Audio Level นะครับผมมักจะปรับเป็นโหมดของ auto นะ เพราะว่าโหมด manual เนี่ยมัน เราไม่ได้มีหูฟังในการฟังเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นปรับเป็น auto ให้มัน balance ให้เราดีกว่า